นกอัศจรรย์อีกชนิดหนึ่ง ที่มีความอัศจรรย์มากนะครับ โดยใช้หัวเจาะเข้าไปเป็นโพรงไม้เพื่อทำรัง นกชนิดนี้คือ นกหัวขวาน หรือ woodpecker bird เป็นนกวงหนึ่งในตระกูลของนกหัวขวานและนกโพระดก ใช้ชื่อวงว่าพิซิเด ที่สามารถไต่ขึ้นลงตามต้นไม้ได้ดี เป็นแนวตั้งด้วยขาที่สั้นและเล็บที่แหลมคม มีนิ้วหน้าสองนิ้ว นิ้วหลังสองนิ้ว เล็บมีความคมและแข็งแรงมาก หางจะแข็งมากและเป็นรูปลิ่ม ใช้ในการยันตัวกับต้นไม้เวลาไต่ลงนะครับ นกหัวขวานนี้จะอาศัยอยู่ในรูที่ตัวเองเจาะขึ้นตามต้นไม้นะครับที่แห้ง อาหารของพวกมันเหรอครับ ก็จะเป็นพวกแมลงหรือตัวหนอนที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เปลือกไม้ โดยการใช้ลิ้นที่เหนียว น้ำลายเหนียวมากนะครับ และก็ยาวในการชอนชัยเข้าไปหาตัวหนอนและแมลงกินเป็นอาหารนะครับ การออกไข่ ตัวเมียจะออกไข่ ส่วนตัวผู้จะทำหน้าที่ฟูมฟักลูกนะครับ รวมทั้งการป้อนอาหารให้ลูก ตัวเมียจะกลับมาดูบ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้นนะครับ